แล้ววันนี้ เมื่อไปทรงแสดง ธรรมแก่พวกชฎิล พวกบูชาไฟ บูชาของร้อน เช่นนั้นนะ พระองค์ก็ แต่ง ธรรมะบรรยายเหล่านี้ให้เข้ากันกับ กรรมวิธีที่พวก นักบวชเหล่านั้นบำเพ็ญกันอยู่ อย่างนี้แหละเช่นอดิตตปริยายสูตร สูตรว่าโดยความร้อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของร้อน รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ธรรมารมณ์ต่างๆเป็นของร้อน อย่างนี้แหละ ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะ ราคะคินาโทสคินาโมหคินา หมายความว่าร้อนเพราะไฟคือราคะ ร้อนเพราะไฟคือโทสะ ร้อนเพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความแก่ความเจ็บความตาย ความโศกเศร้าเสียใจพิไรลำพันธ์ต่างๆหมู่นี้ล้วนแต่เป็นของร้อนทั้งนั้นเลย มันก็ทำใจของคนเราให้เร่าร้อนเนี่ย เมื่อได้ เกิดความแปรปรวนของสังขารเหล่านี้ขึ้นมา ก็ทำใจให้ร้อน ไอ้ส่วนไฟภายนอกนั้น ร้อนก็จริงอยู่หรอก แต่ว่ามันร้อนไปไม่นาน เหมือนอย่างไฟคือกิเลสอันหมักหมมอยู่ในจิตใจของคนเรา ไฟภายนอกนั้นเมื่อหมดเชื้อมันแล้วมันก็ดับไป อันไฟภายในคือกิเลสก็เหมือนกันเนี่ย แต่ว่า <coughs> ใจของคนเรานี่สิ ไม่ยอมดับเชื้อของกิเลสง่ายๆมันพอใจกับกิเลส อยู่ แต่ไฟภายนอกนั้น เมื่อเชื้อมันหมดลงไปแล้วมันก็ดับไปเองมัน อันนั้นมัน มันไม่ต้องประโยคพยายามอะไรเลย ไอ้ส่วน ไฟคือกิเลสอันเผารนจิตใจของคนเราอยู่นี่นี่ จะปล่อยให้มันดับไปเองนั้นไม่มีทาง จะจะอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้จะให้เชื้อมันหมดไปเองอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ขอให้เข้าใจเนื้อในใจความอย่างนี้ มันต้องอาศัยการประโยคพยายามดับ ไฟเหล่านี้ พระศาสดาทรงแสดง ว่ากิเลสเหล่านี้เป็นของร้อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรหมดนี่ ความจริงแล้วมันไม่ใช่มันไม่ร้อนมันไม่หนาวอะไรดอก แต่เมื่อ จิตนี่ไม่รู้เท่าแล้ว ไอ้ตาหูเป็นต้นเหล่านี้มันทักเป็นเหตุให้จิตนี่เล่าร้อน หมายความว่าอย่างนั้น มันเป็นปัจจัยให้จิตนี่เดือดร้อนวุ่นวาย เพราะตาได้เห็นรูปเป็นต้น เมื่อไม่รู้จิตไม่รู้เท่าไม่รู้แจ้งแล้วมันก็เกิดความรักความชังขึ้นมา ก็ทำให้ดิ้นรนแสวงหาหรือว่าคิดทำลายล้างผลาญกันไป อะไรหมดนี้นะ เหตุนั้นมันจึงเลยกลายเป็นความร้อน ร้อนมันไม่ใช่ร้อนอยู่แต่เพราะเฉพาะในโลกนี้วะนี้ ร้อนไปถึงโลกหน้า เบียดเบียนกัน ทำกรรมทำเวรต่อกัน บาปกรรมมันก็นำไปสู่นรกอบายภูมิ เอาเกิดไปชาติใดก็กรรมเวรยังไม่หมดมันก็ กรรมเวรก็หน่วงเหนี่ยวให้ไปเจอกันเข้าก็เป็นศัตรูกัน ล้างผลาญกันไปก่อทุกข์ให้แก่กันและกันไป นี่แหละพูดถึงความร้อนเกี่ยวกับกิเลสตัณหานี่ นะว่าร้อนไปนานถ้าหากว่าบุคคลใดมัวเมาประมาท ไม่ทำความเพียร ไม่ทวนกระแสจิต ปล่อยให้กิเลสมันมาหมักดองอยู่ในใจนี่ เรื่อยไปอย่างนี้นะ มันก็เป็นเชื้อสาย ติดต่อไปตลอดถึงโลกนี้โลกหน้าไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดเห็นโทษของ กิเลส เหล่านี้แล้ว เป็นผู้ไม่รู้อำนาจแก่กิเลสเหล่านี้ ตั้งใจ สู้กับมันละมัน ประหารมันเสีย อย่างนี้แล้วมันก็จะไม่มีเชื้อสายยืดยาวนานต่อไปอีก แล้วตัด เชื้อไฟคือกิเลสเหล่านี้ออกจากจิตใจในปัจจุบันนี่แหละ ตัดออกไปให้มันน้อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปอย่างนี้นะมันก็หมดเป็นซี่ ว่าแต่ใจเรานี่ไม่ชอบกับมันเท่านั้นแหละปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าใจชอบกับมัน เหตุที่มันจะไม่เบาบางไปจากจิตนี่นะอันกิเลสต่างๆนะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าใจเบื่อมันซะแล้วไม่ชอบมันแล้ว มันก็ระมัดระวังและไม่สร้างมันขึ้นมาอีก แล้วที่มันมีอยู่แล้วนั้นก็พยายามตัดทอนมันออกไป พยายามระวังรักษาไม่สร้างมันขึ้นมาอีก อย่างนี้นะแล้วมันจะมากขึ้นได้ยังไงกิเลสนะนะ ระวังอยู่อย่างนี้นะ นั่นแหละ จึงว่า ไฟคือราคะเป็นต้นเหล่านี้ มันจะดับได้ก็เพราะความประโยคพยายาม เรามาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ความจริงหลักปฏิบัติไม่ใช่มากมายอะไรดอก แต่อุบายที่จะให้จิต มั่นในหลักปฏิบัติเหล่านี้นะมันมีมากมาย เพราะว่าจิตนี้มันไม่ค่อยอยากจะ รับเอาข้อปฏิบัติเหล่านี้ มาไว้ในใจให้มั่นคงเรื่องมันนะ เหตุดังนั้นจึง ไอ้คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงว่ามันมีหลายเรื่องหลายรส ก็เพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจของคน ให้มามั่นอยู่ในข้อปฏิบัติเหล่านี้แหละ เช่นผู้ยังไม่คิดเรื่องว่าจะรักษาศีลอย่างนี้ เอาก็ปลุกให้ตื่นขึ้นมาให้รู้ตัว ว่าศีลนั่นเป็นสิ่งควรรักษา ถ้าคนไม่รักษาศีลแล้วอย่างนี้ก็ จะไปทำบาป บาปมันก็จะ ฉุดคล้าไปสู่ทุกข์ ในโลกนี้โลกหน้าต่อไป เนี่ยพระองค์เจ้าจึงว่าปลุก ผู้ฟังทั้งหลายให้ตื่นขึ้น ให้กลัวต่อทุกข์ภายในสงสาร แล้วมาสมทานมั่นในศีล เมื่อสมทานมั่นในศีลแล้ว มันก็ไม่ได้ทำบาป เป็นอย่างนั้น เมื่อบุคคลไม่ได้ทำบาปแล้วมันก็ทำแต่บุญแบบนี้นะ มันก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นบาปเป็นโทษนั้น เอาเท่านั้นก็ยังไม่พอ อันมาปลุกใจของคนให้ตื่นขึ้นว่า เพียงแต่แค่ละบาปเท่านั้น มันก็ยังไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ไปได้ เพราะว่ากิเลสอันที่มันยัง ดองอยู่ในใจนี่นะ มันยังมีอยู่ มันยังเป็นเชื้ออยู่ ไม่ใช่ว่าพอละ บาปนั่นหมดไปแล้วอย่างนี้กิเลสนั่นจะหมดไปพร้อมกันเลยอันนี้ไม่ใช่อะ มันยังไม่หมดอ่ะนั่นเอง อ้าว กิเลสเมื่อละบาปได้แล้ว มาสำรวมในศีลอย่างนี้ แต่กิเลสส่วนละเอียดไปกว่านั้นยังละไม่ได้ เมื่อหมดอายุสังขาร อานิสงส์ศีลมันก็พาให้ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ ครั้นเมื่อมีการเกิดอยู่อย่างนี้มันก็มีการ ตาย ถึงไปเป็นเทวดาได้ก็ตายเมื่อหมดบุญลงไปเมื่อใดแล้ว เป็นอย่างนั้นนะ เพราะนั้นเมื่อตายแล้วมันก็ไม่แน่นักบัดนี้ ในตำราท่านกล่าวไว้ว่า เทวดาบางตนนะ พอหมดบุญตายลงไปนี่ดิ่งลงไปสู่นรก ทีเดียวเลยก็มี อ่า เพราะอะไรยังเป็นอย่างนั้น ก็เพราะบาปที่ผู้นั้นทำไว้แต่เป็นมนุษย์นั่นแหละ มันมีกำลังแรงกล้าสมควรนะ อย่างนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามไปคอยอยู่งั้น เพราะว่าหมดบุญเก่าที่ผู้นั้นทำลงเมื่อใด บาปเหล่านั้นมันก็สวมเข้าทันทีเลยอย่างนี้นะ บาปนั้นมันหนัก มันจะไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั่นไม่ได้ ก็ต้องดิ่งลงนรกทีเดียวเลย จะมาเกิดเป็นคนก็ไม่ได้ เว้นเสียแต่เทวดาตนใดถ้าจะเป็นมนุษย์นี่เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อย่างว่านี่แหละ พยายามละเว้น จากบาปกรรมความชั่วต่างๆได้แล้วก็ เมื่อไปเกิดสวรรค์แล้ว หมดบุญอยู่ในสวรรค์แล้วจุติ นี่บุญ บุญที่ให้เกิดในสวรรค์มันหมดแล้วแต่ว่าเศษของบุญยังอยู่ มันถึงได้นำมาเกิดในโลกนี้อีก ถ้าเศษของผู้ใดยังหลาย มันก็นำให้มาเกิดในตระกูลสูง ได้เป็นพระราชามหากษัตริย์บ้างเป็นเศรษฐีบ้าง อะไรหมดนี้แหละ หรือว่าเป็นพ่อค้าพาณิชย์ เป็นผู้มีตระกูลอันสูง ลดหลั่นกันลงมาตาม วาสนาบารมี ที่ติดสอยห้อยตามมา นี่มันเป็นอย่างนี้อันเรื่องบุญกุศลนี่นะ มันไม่ใช่ว่าพอแต่หมด บุญจากสวรรค์นั้นแล้วอย่างนี้ ก็จะไม่ได้มาเกิดเป็นคนอีกเลยอย่างนี้ไม่ใช่ เหมือนอย่าง บุคคลผู้ทำบาปกรรมมันชั่วนั่นนะ เมื่อไปตกนรกเอาพ้นจากนรกนั้นมาแล้วเศษบาปยังไม่หมด ก็ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปลดหลั่นกันไปอย่างนั้น จนกลัวว่า บาปกรรมเหล่านั้นมันจะหมด ลงไปจริงๆมันจึงจะพ้นจากทุกขติเหล่านั้นมาเกิดเป็นผู้เป็นคนได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ไอ้พวกที่เป็นเทวดาแล้ว จุติจากเทวดาลงมามาเกิดในโลกนี้ ผู้มีปัญญาผู้มีสติอยู่ ก็มาสร้างบุญสร้างกุศลสืบต่อแบบนี้นะนั่นเอง เมื่อหมดอายุสังขารแล้วก็กลับไปอยู่บ้านเก่านั่นนะอีกอยู่สวรรค์ หมดอายุอยู่สวรรค์แล้วก็ลงมามนุษย์โลกนี้อีกมาสร้างบุญบารมีอีก หมดอายุจากมนุษย์ก็ขึ้นสวรรค์อีก นั่นสำหรับคนผู้ไม่มีบาปติดตัว มีแต่บุญกุศล ล้วนๆนะ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ระหว่างมนุษย์และสวรรค์นี่ ในที่สุดบุญบารมีมันก็เต็มได้นั่นเอง เมื่อบุญบารมีเต็มแล้วก็ จะได้ไปเกิด ร่วมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนของพระองค์แล้วก็บรรลุอรหัตผลไปเลย ไอ้พวกที่บุญบารมีเต็มบริบูรณ์แล้วนะ นั่นแหละ ก็จึงได้ดับขันเข้าสู่พระนิพพานทีนี้นะ นี่แสดงเรื่อง วิถีชีวิตของคนเรา ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารนี่นะ มันมีอาการแตกต่างกันไปดังกล่าวมานี่แหละ เนื่องมาแต่การกระทำ ขอให้เข้าใจ เนื่องมาแต่ความพอใจของบุคคล บุคคลพอใจ ในการงานอันใดในการกระทำอย่างไร มันก็ทำไปอย่างนั้น ธรรมดาผู้มีกิเลสเนี่ย ทำอะไรไปมันก็เป็นตัวกรรมไป มันไม่เป็นเหมือนอย่างพระอรหันต์ที่ท่านสิ้นกิเลสแล้ว อันนั้นท่านทำ อะไรลงไปนั้นไม่ได้เป็นบุญเป็นบาปเลย สักแต่ว่าทำไปพอปนั้นแหละ เพียงได้ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สำหรับประโยชน์ของท่านนั้นเต็มเพียบบริบูรณ์แล้ว แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ย มันยังบกพร่องอยู่หลายอย่างนี่ กิเลสก็ยังมีหนาแน่นอยู่อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อทำอะไรลงไปพูดอะไรไปอย่างนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาในใจนู่นทีนี้นั่นนะ ถ้าหากว่าทำอะไรพูดอะไรไป เนื่องจากว่าจิตใจนั้นมัน มันยึดเอากิเลสอันใดอันหนึ่งไว้อย่างนี้ มันก็แสดงอาการกายวาจาออกมาอย่างนั้นแหละ เช่นจิตใจมันยึดเอาความรักไว้ในใจอย่างนี้นะ เมื่อมันแสดงออกมาภายนอก มันก็แสดงออกเป็นคนเจ้ามายาสาไถต่างๆทั้งกิริยากายก็มายาคำพูดคำจาทางวาจาก็มายาสาไถ เกี่ยวกับความรักความใคร่ หมู่นี้นะ นั่นมันมัน จึงว่า เมื่อจิตใจนี่มันยึดเอากิเลสไว้อยู่ยังละกิเลสไม่หมด ทำอะไรพูดอะไรออกมามันก็เลยจึงว่าเป็น อาการของกิเลสไป มันเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้เมื่อ ความต้องการสิ่งที่ตนรักใคร่นั้นไม่สมหวังแล้ว ก็กลายเป็นความโกรธขึ้นมา อย่างนี้แหละ ก็ยกตัวอย่างเช่น บุคคลผู้ที่ยังไม่รู้แจ้ง ร่างกายสังขารนี่ตามเป็นจริงมันก็หวงว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เนี่ย ไม่อยากให้ใครมานินทาว่าร้าย ยกโทษติเตียน ถ้าใครมาใส่ร้ายยกโทษติเตียนไม่พอใจโกรธนี่ อย่างนี้ พอโกรธขึ้นมาแล้วก็ ตอบโต้กันไปก็เลยกลายเป็นอกุศลไปแบบนี้นะนั่น